เสนอโดย โค้ดเอนจิเนียร์
เราสาขาวิศวกรรมหลังการเก็บเกี่ยวและแปรสภาพครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง
การเคลื่อนที่ครับการเคลื่อนที่แบ่งออกเป็น4อย่างนะครับ
อย่างที่หนึ่งครับการเคลื่อนที่แบบเส้นตรงครับ
ครับสองอย่างแบบที่2คือการเคลื่อนที่แบบวงกลมครับ
สามครับการเคลื่อนที่แบบ ฮาร์โมนิกอย่างง่ายครับ
แบบที่4คือการเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับ
เชิญรับชมได้เลยครับ
การเคลื่อนที่แบบวงกลม เป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุรอบๆจุดหนึ่ง โดยมีรัศมีคงที่ การเคลื่อนที่เป็นวงกลม ทิศทางของการเคลื่อนที่จะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ความเร็วของวัตถุจะเปลี่ยนไปตลอดเวลา ทิศทางของแรงที่กระทำจะตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ แรงที่กระทำต่อวัตถุจะมีทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลาง เราจึงเรียกว่า แรงสู่ศูนย์กลาง ในขณะเดียวกัน จะมีแรงต้านทานที่ไม่มีวัตถุเข้าสู่ศูนย์กลาง เราเรียกว่า แรงหนีศูนย์กลาง แรงหนีศูนย์กลางจะเท่ากับแรงสู่ศูนย์กลาง วัตถุจึงจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมได้
การเคลื่อนที่เป็นแนวเส้นตรง ลักษณะของการเคลื่อนที่แบบนี้เป็นพื้นฐานของการเคลื่อนที่ เพราะทิศทางการเคลื่อนที่จะมีทิศทางเดียว แต่อาจจะเคลื่อนที่ไปกลับได้ รูปแบบการเคลื่อนที่อาจจะแตกต่างกันออกไป 2.
แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะครับ
การเคลื่อนที่แบบ
ดูนะครับ
ฮาร์โมนิกแบบง่าย ลักษณะของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย จะเป็นการเคลื่อนที่ที่มีลักษณะพิเศษคือ วัตถุจะเคลื่อนที่กลับไปกลับมา ที่เราเรียกกันว่าการแกว่งหรือสั่น การเคลื่อนที่แบบนี้จะเป็นการเคลื่อนที่ที่อยู่ในช่วงสั้นๆ มีขอบเขตจำกัด เราเรียกว่าแอมพลิจูด โดยนับจากตำแหน่งสมดุล ซึ่งอยู่ตรงจุดกลางวัดไปทางซ้ายหรือขวา
การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์เป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุที่มีแนวเส้นทางการเคลื่อนที่แบบโค้งพาราโบลา เป็นพาราโบลาทางแกน y ที่มีลักษณะคว่ำการที่วัตถุเป็นแนวเส้นโค้ง เนื่องจากวัตถุเคลื่อนที่ไปในแนวบริเวณที่มีแรงกระทำต่อวัตถุไม่อยู่ในแนวเดียวกับของทิศทางการเคลื่อนที่
เฮฮาสามชาติกลับมารู้ไหมว่าคนไทยสามชาติกว่าใครฮือฮาถ้าสามชาติถูกใจนี่ก็ตามสบายใครจะร้ายกว่ากันนะมีเท่าไรก็ใส่ไม่ต้องยังไม่ต้องกลัวไม่ต้องแคร์ใครจะไม่ถูกใจฝรั่งถามมาก็บอกว่าบีไทยถ้าไทยถ้าไทย I like beat you
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันเต้นยังไงอะโอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันไม่เข้าใจอะ
ครับการเคลื่อน
คิดถึงจังหวะคิด
โอ้ยโอ้ยจะทำอย่างนี้ฉันทำยังไงอะ
ครับการเคลื่อนที่แบ่งออกเป็นสี่อย่างนะครับ
คิดถึงจังหวะคิด ถึงจังหวะคิด
โอ้ยโอ้ยจะเอาอย่างนี้หรือเอายังไงอะ
ที่เธอจะจริงแต่บอกนี้ที่เธอไม่สนที่เธอยังย้ำจังหวะฉันมันสับสนที่เธอยังไม่คิดสไตล์แบบนี้กำลังจะฮิตอิสสามชาติรอกอีกสามคนเปิดมาเป็นแฟนกับกรีดแดดี้กันสุดชีวิตสร้างไม่อายใครสไตล์ไทยยังไงก็จี๊ดที่เธอจะเฟี้ยวรอเดี๋ยวนี้ที่เธอจะเฝ้าคาราบาวเริ่มไว้คิดถึงจังหวะไทยบีททำวันนี้พกเพื่อชีวิตจังหวะที่คนไทยกรีดฟังดูซิตั้งแต่เกิดมากี่ปีสามชาติขึ้นปั๊บก็ขยับอะไรก็ยกทุกทีเอาละไม่พูดก็รู้ดีโปมโปมชึ่งแช่ว่าก็รู้ดีดีเตรียมตัวกันไว้ให้ดีๆหลับตาเปิดใจปล่อยสามชาติพา
ครับการเคลื่อนที่แบ่งออกเป็นสี่อย่าง
Wanna dancing tonight and everybody อยากจะดิ้นก็ไม่ต้องแคร์อะไรอะ
ไปเที่ยว
รำวงหรือรำซิ่ง จากใจ someone จะมองเราดิดเราดิ้นเรามาเรามันกันแบบไทย